ธีการละอาสวะทั้ง7พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว เมื่อได้ปฏิบัติครบถ้วนครบทั้ง7แล้วเนี่ย เป็นเหตุให้เรียกว่าเป็นผู้สำรวม ด้วยการสังวร ระมัดระวังอาสวะทั้งปวงอยู่ทำให้ตัดตัณหาได้ แล้วก็ ทำสังโยชน์กิเลสที่ผูกมัดสัตว์ไว้กับทุกข์เนี่ย ให้หมดสิ้นไปได้ สามารถทำที่สุดทุกข์เพราะตรัสรู้ ด้วยการเห็น และละมานะ ความถือตัวได้โดยถูกต้องครูบาอาจารย์ท่านแสดงว่าที่ประการสำคัญก็คือการละเพราะความเห็นแล้วก็ละเพราะการภาวนานั่นแหละเป็น ข้อสำคัญของ พระสูตรนี้นะคือข้อที่1กับข้อที่7ข้อที่1นี่ก็ทำให้ได้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ส่วนข้อที่7นี่ก็ทำให้ได้ถึง อรหัตมรรคอรหัตผล ก็คือโพชฌงค์ กับทัศนะ ความเห็นการใส่ใจโดยแยบคาย เป็นเหตุให้ละสังโยชน์3ข้อได้ส่วนภาวนานี่ทำให้ละสังโยชน์ได้ครบทั้ง10นะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ส่วนข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6นั้นเป็นส่วนประกอบเช่นใช้สติ ระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจระวังอายตนะไม่ให้ เกิดความยินดีร้าย ในเวลาเห็นรูปเป็นต้นเนี่ยเป็นส่วนประกอบอาสวะที่ละด้วยความอดทนอดกลั้นอาสวะที่ละด้วยการใช้สอยอาสวะที่ละด้วยการเว้นแล้วก็อาสวะที่ละด้วยการบรรเทา อกุศลวิตกเนี่ยก็เป็นส่วนประกอบที่เป็นเหตุให้ข้อที่1แล้วก็ข้อที่7นั้นสมบูรณ์ โดยเฉพาะข้อที่7เนี่ยก็ต้องอาศัย ทั้งข้อที่1 2 3 4 5 6ทั้ง ต้องมีความเห็นที่ถูกต้อง แล้วก็ มีสติ ระมัดระวังสำรวมอยู่ใน ทวารทั้ง6แล้วก็มี การใช้สอยด้วยการพิจารณา มุ่งที่ประโยชน์ของปัจจัย4ไม่ได้มุ่งที่ตัณหา แล้วก็ มีความอดทนอดกลั้นต่อ ความลำบากตรากตรำ อดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนา จากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อดทนอดกลั้นต่อ ถ้อยคำหยาบคายทนเจ็บใจ แล้วก็ข้อที่5อาสวะที่ละด้วยการเว้นจากสัตว์ร้ายเว้นจากสถานที่ที่อันตราย เว้นจาก สถานที่ที่ไปมิตรที่คบแล้วทำให้วิญญูชนติเตียน แล้วก็ อาสวะที่ละด้วยการบรรเทาคือ ไม่ยอมรับ ละบรรเทาทำให้อกุศลวิตกทั้ง3มีกามวิตกเป็นต้นนั้นตั้งอยู่ไม่ได้จนหมดสิ้นไปนี่ก็คือ พระสูตรว่าด้วยการสังวรระวังอาสวะ ทั้งหมดซึ่งมี7ข้อนั่นเองนะก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันทุกๆอย่างนะ เป็นเหตุให้เพราะอาสวะเนี่ยก่อให้เกิดความทุกข์แล้วก็ความเร่าร้อนความคับแค้นใจถ้าเราปฏิบัติได้มากเท่าไหร่ ก็เป็นเหตุให้อาสวะ ทำให้ทุกข์ความเดือดร้อนใจนั้นลดน้อยถอยลงไป ตามกำลัง ที่เราปฏิบัติ นี่ก็เป็น ตัวพระบาลีที่อธิบายโดยย่อนะ